เดี๋ยววันนี้ลุงทองดีจะพามาทำวิธี เบิ้ลปลายขากางเกงนะครับ นี่ขาเบิ้ลสวยๆอย่างนี้เลย ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ว่าเขาทำกันยังไง ไปเลยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราวัดความยาวเสร็จนะครับ เราจะเบิ้ลเท่าไหร่เราก็เราก็เผื่อลงมา สมมติว่าเราจะเบิ้ลนิ้วครึ่ง เราก็วัดจากความยาวลงมานิ้วครึ่ง ถ้าเราจะเบิ้ลสองนิ้ว เราก็ วัดจากความยาวลงมาสองนิ้วนะครับ ตัวนี้เบิ้ลเบิ้ลนิ้วครึ่ง เราก็วัดลงมาจากความยาวนิ้วครึ่ง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็พับพับตรงจุดที่เราจะเบิ้ลเนี่ยนะครับ พับแล้วก็รีด ครับรีด พับตรงๆนะครับ พอเราพับเสร็จแล้วเรารีดเสร็จแล้วนะครับ เราทีนี้เราก็ไปเย็บ เย็บเย็บรอบตะเข็บเลยนะครับ เราเวลาเราเย็บ เราก็ให้ตะเข็บให้ตะเข็บตรงตรงเนี้ย มันตรงๆกันนะครับ ทั้ง ตะเข็บนอกตะเข็บในนะครับ เนี่ย เราเย็บรอบเลย เสร็จแล้วเราค่อยมาเบิ้ลอีกทีนึง เนี่ยครับพอเราพอเราเย็บเสร็จแล้วนะครับ เราก็พับพับเบิ้ลขึ้นมานะครับเนี่ย เราเราเบิ้ลเท่าไหร่เราก็พับขึ้นมาเท่านี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเช็คว่า เบิ้ลเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปย้ำ ย้ำนะครับ ถ้าเราถ้าเราต้องการโชว์ได้ เราก็ย้ำด้านขวางอย่างนี้ ถ้าเราต้องการไม่โชว์ได้เราก็ย้ำลงไปตามตะเข็บอย่างนี้นะครับ ครับพอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็มารีดอีกทีหนึ่งนะครับ รีดพับสวยๆ มันก็จะได้ขาเบิ้ลสวยๆหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือวิธีเบิ้ลปลายขากางเกงครับผม